ปรับตัวเพื่อความอยู่รอด สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะ Channel นะครับผม การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ และการเฮ็ดโคกหนองนา เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของคนในชนบทนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผม หรือว่าคนต่างจังหวัดนะครับผม หรืออาชีพอื่นๆต่างๆนะครับเฮาสิเห็นว่าในในหลายๆอาชีพตอนนี้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นอาชีพใดๆก็ช่างนะครับ เขาทุกๆคนพยายามปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้อยู่รอดนะครับกับสถานการณ์สังคมที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นนะครับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนานะครับ จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สิสามารถให้เฮาอยู่รอดในอนาคตได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับ โดยการที่เฮาบ่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะครับ แต่ถามว่าเหนื่อยบ่ในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ ต้องตอบว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างนะครับบ่สามารถที่สิได้มาง่ายๆนะครับ ทุกความสำเร็จไม่สามารถที่จะได้อะไรง่ายๆนะครับ นั่นแหละครับผมคือคำคือสิ่งที่เฮาต้องบอกต้องกล่าวกันตามความเป็นจริงนะครับ ว่าโคกการที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมเป็นความอยู่รอดนะครับดังทั้งด้านอาหารที่ยั่งยืนนะครับ ในการดำรงชีวิตของคนต่างจังหวัดต้องบอกว่าจังซั่นนะครับ เพราะว่าคนที่เขาอยู่กรุงเทพก็อาจจะไม่สามารถทำได้ หมายถึงว่าคนที่อาศัยนะครับอยู่ในกรุงเทพนะครับมีบ่มีพื้นที่เป็นของเจ้าของนะครับ ไม่เหมือนคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เช่นตัวของเคนตาเอง เป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับผมเฮาบ่อยากปลูกพืชเชิงเดียวนะครับผมเราสามารถเลือกนะครับ เลือกที่สิปรับตัวแปรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อความอยู่รอดได้นะครับ นั่นก็คือนะครับการสร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง ที่เคนตาเน้นย้ำไว้เสมอนะครับ ว่าการที่เฮาสิสร้างอาหารเป็นของตัวเองจุดสำคัญที่สุดที่สามารถที่สิให้เฮาประสบผลสำเร็จได้ ก็คือการลงมือเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตัวนี้สิเป็นตัววัดนะครับ เป็นตัววัดหรือว่าที่เรียกว่า เค พี ไอ เค พี ไอ คือเขาสิใช้ตามโรงงานแม่นบ่วัดว่าเฮาสามารถประเมินเว้าง่ายๆแบบประเมินคุณภาพในการที่เฮาสิสามารถทำงานได้ไปถึงจุดไหนแล้วนะครับ ระดับไหนแล้ว ตัวนี้ก็คือกันนะครับ เค พี ไอ ที่เฮาสิสามารถมานำมาวัด หรือว่าประเมินผลในการเฮ็ดโคกหนองนาเฮาได้ก็คือการลงมือเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอนะครับผม นั่นแหละครับสิเป็นตัวชี้บ่งและบ่งชี้ว่านะครับผมเฮาสิประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือเกษตรทฤษฎีใหม่บ่ตัวนี้สิเป็นตัวชี้วัดอย่างอย่างแบบว่าอย่างแท้จริง ถ้าใครทำหยุดหยุด ทำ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 หยุดหยุดนะครับผม ตัวนี้การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่มันก็ จะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับ ดังนั้นในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีนี่ ควรทำแบบสม่ำเสมอนะครับผมให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับในทุกๆวันนะครับทำบริหารเวลานะครับผมให้กับพื้นที่โคกหนองนาเจ้าของนะครับเพราะว่าในอนาคตนี้นะครับ คนที่อยู่รอดได้ต้องมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองเคนตาเชื่อแบบนั้นเลยนะครับผม คนที่จะอยู่รอดได้ในอนาคตนี้ต้องมีพื้นที่เป็นของเอ่อมีหนึ่งมีพื้นที่ แหล่งอาหารเป็นของตัวเองนะครับในการที่เฮาสิบ่ได้ซื้อนะครับ หรือว่าซื้อน้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่าในอนาคตแล้วนะครับอาหารเนี่ยมันสิแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาหารที่เฮากินและบริโภคเข้าไปมันบ่ค่อยปลอดภัยนะครับผมดังนั้นนะ การที่เฮามีแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของนี่มันจะช่วยทำให้เราหนึ่งร่างกายเรานี่ปลอดภัยจากการกินอาหารเข้าไปนะครับสองเรามีความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับผม ต่อไปนี่ยิ่งสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงการแข่งขันเรื่องสังคมนะครับบ่ว่าสิเป็นปัจจัยภายนอกบ่ว่าสิเป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับมันก็สำคัญนะครับที่สิมีผลกระทบอย่านะครับอย่าบอกว่าโอ้มันบ่กระทบกับเฮาดอกมันเขาเฮ็ดอยู่เมืองนอกกระทบนะครับอย่างตอนนี้นะครับเห็นบ่นะครับผมทรัมป์นะครับหรือว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับออกมาตรการต่างๆมากระทบกับไทยแน่นอนนะครับผมและกระทบต่อทุกๆคนทั่วโลกนะครับผม บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดๆก็อย่านะครับไหนๆก็ตามนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปจนถึงสี่ปีข้างหน้าเพราะว่าเขามีวาระครบเขามีเวลาในการเป็นประธานาธิบดีสี่ปีนะครับผมดังนั้นช่วงสี่ปีนี้เราไม่คิดเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่แค่ แค่ ปัจจัยภายนอกนะครับผมจาก ต่างประเทศแค่นั้นเองนะครับผมก็ยังกระทบเฮานี่นะครับดังนั้นนะครับการเตรียมพร้อม การลงมือเฮ็ดนะครับเตรียมพร้อมอย่างตั้งมือรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เจ้าสิมีเจ้าจะแค่ตั้งมือรับกับสถาน กับเหตุการณ์ อย่างเดียวบ่ได้นะครับผม ต้องเป็นเชิงรุกด้วยเราต้องทำงานเชิงรุกนะครับทำงานเชิงรุกก็คือแบบใดเป็นบ่ครับทำงานเชิงรุกก็คือนะครับผมเฮาก็ พอเรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมันสิเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องลงมือทำนะครับเฮ็ดแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของส่วนที่ได้ดีที่สุดก็คือเฮาเฮ็ดได้ดีที่สุดก็คือการสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของนี่แหละครับผม ที่มีแหล่งอาหารเป็นของ ตัวเอง มันถึงจะกระทบกับเฮาน้อยที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมพอเรามีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองแล้วปัจจัยภายนอกต่างๆนะครับมันจะมากระทบกับเราก็ กระทบได้น้อยกว่าบุคคลที่เขาไม่มีนะครับแหล่งอาหารเป็นของตัวเองเลยนะครับดังนั้นการเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะครับผมหรือว่าเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าโคกหนองนาเนี่ย มันต้องเริ่มทำงานเชิงรุกโดยการลงมือทำนะครับเริ่มลงมือปลูกนะครับแล้วก็หาความรู้หาประสบการณ์ให้เจ้าของนะครับทดลองนะครับลองผิดลองถูกนะครับทุกมื้อนี้ถามว่าลองผิดลองถูกดีบ่ดีนะครับผมแต่นะครับเราสามารถย่นระยะเวลาได้โดยการที่เราศึกษาข้อมูลนะครับจากคนที่เขาเคยเฮ็ดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางออนไลน์ต่างๆ YouTube Facebook นะครับผมสามารถนำมาปฏิบัติให้ลัดขั้นขั้นตอนในการทำได้นะครับผมดังนั้นคนที่ มันศึกษาหาความรู้และสาและ เขาเอิ้นหยังสร้างระเบียบวินัยให้กับเจ้าเจ้าของนะครับสร้างวินัยให้กับตัวเองโดยการทำซ้ำๆสม่ำเสมอนะครับของการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นี่จะเป็นตัวผลักนะครับผลักคนคนนั้นนะครับไป ไปสู่จุด ความสำเร็จนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับเขาสิไปไกลและไปได้เร็วกว่าคนที่หนึ่ง ลงมือทำซื่อๆแต่เฮ็ดบ่สม่ำเสมอ สองคือคนที่เขาลงมือทำซื่อๆแต่บ่หาความรู้เพิ่มเติม นี่แหละครับผมคนที่เขาลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมเขาก็สิไปได้เร็วกว่าคนที่ บ่ทำแบบบ่สม่ำเสมอแล้วก็บ่หาความรู้นะครับผมดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะไปเร็วนะครับเราต้องลงมือทำมีวินัยอย่างสม่ำเสมอในการทำโคกหนองนาในการทำเกษตรผสมผสานในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับแล้วก็มันหาความรู้ให้เจ้าของไม่ทุกมื้อนี้บ่ต้องไปหาบ่ต้องออกไปเรียนหนังสือไกลเว้าง่ายๆเบิ่งนะครับเบิ่งในโลกออนไลน์ใน YouTube ใน Facebook นะครับผม ว่าเขาเฮ็ดเรื่องเกี่ยวกับเกษตรนี่เขาเฮ็ดแบบใดแน่นะครับผมเฮาเอามาปรับปรุงใส่กับพื้นที่ของเจ้าของเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับดังนั้น ในการที่เราปลูกพืชหลากหลายนะครับในพื้นที่ของเฮาบ่ว่าสิเป็นพืชผักผลไม้นะครับหรือว่าเลี้ยงสัตว์พื้นฐาน เป็ดไก่ปลานะครับผม พวกนี้นะครับผมสิเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้เฮาได้นะครับนอกจากว่า เฮาเอาไว้อยู่ไว้กินแล้วนะครับผมตัวนี้แหละสิเป็นตัวเพิ่มรายได้ในอนาคตแบบขั้นบันไดนะครับต้องบอกว่าแบบขั้นบันไดนะครับผมเพราะว่ามันสิบ่ได้มาครั้งเดียวนะครับในการเฮ็ดเกษตรโคกหนองนาเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ เพิ่มระดับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับผมการปลูกพืชหลากหลายปลูกให้เหลือกินเหลือใช้เนาะต้องบอกว่าจังสั้นนะครับผมปอปลูกบางคนก็บอกว่าปลูกแค่พอกินพอใช้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่บุคคลนะครับแต่ ถ้าจะให้ดีนะครับในมุมของเคนตาคือปลูกให้เหลือกินเหลือใช้เพราะว่าเราหลังจากที่เราเหลือกินเหลือใช้แล้วเราสามารถที่จะนำไปสร้างรายได้ เพิ่มเติม ให้กับตัวเองและครอบครัวได้นะครับอันนี้คือจุดสำคัญนะครับเพราะทุกๆอย่างทุกมื้อนี้ต้องใช้เงินนะครับต้องปฏิเสธบ่ได้ว่าเงินเป็นตัวสำคัญ ในการที่สิเฮ็ดให้เฮาอยู่รอดในปัจจุบันได้นะครับดังนั้นการใช้ชีวิตนะครับต้องใช้เงินนะครับ ดังนั้นเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนาเราก็จะทำให้เกิดเงินนะครับผมขึ้นนะครับเงินก็คือรายได้นะครับผมส่วนจะได้มากหรือน้อยก็ต้องขอให้มีรายได้ในมุมของเคนตานะครับให้ได้ทุกๆมื้อนะครับผมมื้อละร้อย สองร้อยนี่ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วใน ในชนบทนะครับในในบ้านนอกของเฮานะครับผมเรามีราย รายรับทุกมื้อนะครับผม โดยที่รายจ่ายน้อยกว่ารายรับนะครับเราก็สามารถอยู่ได้นะครับผมทุกๆวันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ <coughs> คือสิ่งที่ ที่สิเฮ็ดให้เฮาอยู่รอดได้ในสังคมปัจจุบันนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ ก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เอ่อ เอ ไอ ก็คือ สิ่งที่สิมา เฮ็ดให้เฮา ว่างงานได้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดงานโรงงานหรือว่าอาชีพต่างๆนะครับ เอ ไอ เข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่า มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อบ่ดีในระบบ เอ ไอ นะครับผมดังนั้นนะครับถ้าใครเตรียมตัวพร้อมนะครับก็สิสามารถอยู่รอดได้ในสังคมนี้นะครับบ่ว่าสิเฮาก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับเฮาก็ใช้ประโยชน์จากมันแทนที่เฮาสิให้ แทนที่สิให้มันมาแย่งอาชีพเฮานะครับผมซึ่งที่แน่ๆที่ เอ ไอ ทำไม่ได้เคนตาเชื่อว่าก็คือเรื่องของเพาะปลูกนี่ล่ะเรื่องของการเฮ็ดโคกหนองนาเรื่องของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ เอ ไอ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับต่อให้มันเก่งปานใดมันก็เฮ็ดบ่ได้คือคนเฮาดอกนะครับผมดังนั้นนะครับเฮาสิอยู่รอดได้ก็คือการเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับคนชนบทคนต่างจังหวัดอย่างพวกเฮาเองนะครับผมอย่างโตเคนตาเองก็คือกันนะครับเฮ็ดมาเก้าปีแล้วนะครับผมก็เลยกล้าเว้าว่าผ่านหลายๆอย่างมานะครับด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็จริงนะครับแต่ว่าผลที่ตอบรับได้มันก็หอมหวานคือกันนะครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเคนตะ Channel ครับผม